มัดหมุนเคยทำแงเลยอ่ะหูที่หนึ่ง เสร็จแล้วหูที่สองเมื่อหูที่สามมันสูงนิดนึงท่านผู้ชมครับ แม่จะจำไปมัดบูงที่บ้านก็ได้ครับเสร็จแล้วหูที่สาไม่ทันเวลาฝังสิ้นใจกั็จะมาแล้ว